สวัสดีครับ มื้อนี้เซลล์เบียร์นะครับมา ส่งรถ อ่าส่งรถอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับอยู่ที่บ้านดงจงอางนะครับ บ้านดงจงอางนะครับตำบลบึงแกนะครับ อำเภอมหาชนะชัยนะครับจังหวัด ยโสธรนะครับวันนี้มาส่ง L ห้าสอง สองแปดนะครับ ลูกค้าคุณ ภูมิวิทย์เลิศล้ำนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้พี่เพิ่น เราซื้อเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงครบชุดนะครับ ของแถม โรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสี่ เอฟ นะครับ Power ก็จะเป็น มีด้านหน้านะครับ หนึ่งแปดเจ็ดนะครับ พานตัวนี้เป็นพานหกนะครับ ดี เอช สองสี่หก เอฟ Heavy Plus นะครับผม ถึงบ้านลูกค้านะครับ เก้าโมงสามสิบเก้านาทีนะครับผม ตัวนี้ลูกค้านะครับเป็น เลือกดาวนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองแสนสองหมื่น บาท นะครับผม สองแสนสองหมื่น บาทนะครับ วางดาวจริงนะครับ แสนเจ็ดนะวางดาวจริงแสนเจ็ดนะครับ ส่วนงวดนะครับปีละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับ เก้าพัน สามร้อยนะครับ ครับ ทำเครื่องยนต์มาใหม่นะครับ เครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์วนะครับขนาดห้าสิบสอง แรงม้า นะครับผม แรง ไฟไฟ ไฟข้างหน้านะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ โตเกียวสวยงามนะครับโตเกียวสวยงามนะครับผม ราคารถนะครับบวกอุปกรณ์ต่อพ่วงสามชิ้นตัวนี้ก็ ราคาอยู่ที่ แปดแสนนะครับ แปดแสน ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยบาทนะครับเหมือนเดิมนะครับ ราคาก็ยังอยู่ที่เดิมนะตอนนี้นะครับนะ นะครับก็มาถ่ายลง YouTube นะครับ อ่า TikTok บ้างนะครับ ให้ เอฟ ซี นะครับคุณลูกค้าทุกคนเบิ่งนะครับเวลามาส่งมอบนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ส่งมอบคันไหนก็ถ่ายคันนั้นแหละครับ แต่บางคันเอ่อบางเทื่อก็บ่ได้ไปเนาะก็จะไปจะก็จะไปนำทุกเคสครับผมถ้าบ่ติดภารกิจนะครับผม ย้อนแสงนะครับ ใช่ครับ บ้านฮอดบ้านฮอดซองนะครับผม สวัสดีครับ ครับ ไปจอดนี้ก่อนมาครับ เดี๋ยวเอาอันนั้นไปไปว่างก่อนกันเลยครับ เอาโรตารี่ไปว่างก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ได้เอาโรตารี่ว่างก่อนนะครับนะ ครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจก็ติดต่อเซลล์เบียร์เข้ามาได้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเซลล์เบียร์เข้ามาได้นะครับผมอ่า เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ ที่หน้าโปรไฟล์นะครับนะบ่ว่าจะเป็นรถแทรกเตอร์นะครับ รถเกี่ยวนวดข้าวนะครับ หรือว่าเป็นอ่าอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับอ่าทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นนะครับ กับเซลล์เบียร์ได้นะครับ ส่วนมื้อนี้ขอปิดคลิปไปก่อนนะครับผมรายละเอียดทักเข้ามาถามกันได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้เซลล์เบียร์ด้วยนะครับเด้อสวัสดีครับ